You sing it, hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight.
English with Teacher อังยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับคุณครูอังค่ะ วันนี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ Back to School เรื่อง Country and Nationality ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะก็คือนักเรียนนะคะสามารถที่จะบอกชื่อประเทศและสัญชาติที่กำหนดให้ได้ พูดขอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศและสัญชาติได้ค่ะ และก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ นักเรียนลองทำแบบทดสอบหนึ่งข้อนี้ของครูดูนะคะ ว่านักเรียนจะตอบกันได้หรือเปล่า นักเรียนลองดูที่ภาพนะคะ แล้วดูซิว่าเราจะตอบอะไร ตอบข้อ A หรือข้อ B นักเรียนเก็บไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันทีหลังค่ะ ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้ว เรามาดูคำศัพท์นำบทเรียนคำที่ 1 กันนะคะ คำที่ 1 ค่ะ country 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 แปลว่าประเทศ พอเราได้ยินคำว่า country แล้ว สิ่งที่เราจะนึกถึงก็คืออะไรคะ ที่ตั้ง ถิ่นที่อยู่ และก็แผนที่นั่นเองค่ะ และคำที่สองค่ะ nationality nationality สัญชาติ ซึ่งนอกจากคำว่า nationality จะอ้างถึงคำว่าสัญชาติแล้วนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ย เราก็จะพูดถึงคนนะคะ ชาว และในบางครั้งนะคะ ก็อ้างถึงภาษาและก็วัฒนธรรมของประเทศนั้นๆด้วย เช่น คนไทย ชาวอเมริกา ภาษาอังกฤษ เป็นต้นค่ะ เรารู้จักคำศัพท์คำว่า country และคำว่า nationality กันไปแล้วนะคะ ซึ่งชื่อสัญชาติก็จะมีที่มามาจากชื่อประเทศ ยกตัวอย่างเช่น Japan Japan ประเทศญี่ปุ่น พอเราเอา ese มาต่อท้ายคำว่า Japan เราก็จะอ่านว่า Japanese Japanese คนญี่ปุ่นหรือสัญชาติญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละประเทศมีชื่อสัญชาติลงท้ายด้วยอะไรกันบ้าง เริ่มต้นด้วยประเทศที่มีสัญชาติลงท้ายด้วย ish Spain Spanish I come from Spain. I'm Spanish. Turkey Turkish. I'm from Turkey. I'm Turkish. Poland Polish. We are from Poland. We are Polish.
The UK, British. We are from the UK. We are British. The UK เนี่ยนะคะ ย่อมาจาก United Kingdom นะคะ มีชื่อเต็มว่า United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland นะคะ England, English. She's from England. She is English. ต่อไปเป็นชื่อสัญชาติที่ลงท้ายด้วย ESE ค่ะ เช่น China, Chinese. They are from China. They are Chinese. Portugal, Portuguese. They are from Portugal. They are Portuguese. Nationality ที่ลงท้ายด้วย EAN เช่น Korea, Korean. She's from Korea. She's Korean. Singapore, Singaporean. They are from Singapore. They are Singaporean. ชื่อสัญชาติที่ลงท้ายด้วย AN Mexico, Mexican. They are from Mexico. They are Mexican. The USA, American. He's from the USA. He's American. ชื่อเต็มของ the USA นะคะ ก็คือ the United States of America ค่ะ Germany, German. They are from Germany. They are German. Nationality ที่ลงท้ายด้วย IAN Italy, Italian. They are from Italy. They are Italian. สุดท้ายชื่อ nationality ที่เปลี่ยนรูปไปเลยหรืออาจจะคงไว้แค่บางส่วนค่ะ เช่น France, French. She's from France. She is French. Laos, Lao. They are from Laos. They are Lao. Thailand, Thai. We are from Thailand. We are Thai. ต่อไปค่ะ ถ้าจะถามประเทศที่เขามาว่าคุณมาจากประเทศอะไร สามารถถามได้2แบบค่ะ แบบที่ 1 ขึ้นต้นด้วย where ค่ะ ตามด้วย verb to be ตามด้วยประธานของประโยค และสุดท้ายตามด้วยคำว่า from ค่ะ ซึ่งเราจะเลือกใช้ is, am หรือ are ในประโยคนั้นๆ ให้เราดูที่ประธานนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เราก็จะใช้ is ประธานเป็นพหูพจน์ เราก็จะใช้ are ค่ะ ส่วน I ใช้คู่กับ am นะคะ เช่น Where are you from? คุณมาจากที่ไหน เวลาที่เราตอบนะคะ ถามอยู่ก็ตอบ I นะคะ I ใช้คู่กับ am ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น I'm from แล้วตามด้วยชื่อประเทศนั่นเองค่ะ อย่างครูอังมาจากประเทศไทยก็จะตอบว่า I'm from Thailand การถามแบบที่ 2 ค่ะ ขึ้นต้นด้วย where do กับ where does นะคะ และตามด้วยประธานของประโยค และสุดท้ายตามด้วยคำว่า come from นั่นเองค่ะ การที่เราจะใช้ do หรือ does เราก็ต้องดูนะคะว่าประธานของประโยคนั้นเป็นใคร เช่น Where do you come from? ถาม you ตอบ I I come from Thailand. ต่อไปเป็นการถามสัญชาติค่ะ แบบที่ 1 นะคะ ขึ้นต้นด้วย what nationality ตามด้วย verb to be เหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยประธานของประโยคค่ะ เช่น What nationality are you? ถาม you ตอบ I นะคะ I คู่กับ am และตามด้วยสัญชาติค่ะ I'm Thai. การถามสัญชาติในแบบที่ 2 นะคะ ขึ้นต้นด้วย what ตามด้วย verb to be เหมือนเดิม และตามด้วยคำที่แสดงความเป็นเจ้าของ และตามหลังด้วย nationality ค่ะ เช่น What's your nationality? เวลาตอบครูก็จะตอบเป็น My nationality is Thai หรือบางทีเราก็ตอบว่าเป็น I'm Thai ไปเลยก็ได้นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูค่ะ คำถามนี้นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบที่ถูกคืออะไรเอ่ย คำถามนี้เขาถามว่า Where is she from? Where is she from? ถามว่ามาจากที่ไหน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตอบ เราจะต้องตอบว่าเป็นข้อ A ค่ะ Canada Canada นะคะ Canada เป็นชื่อประเทศ ส่วนข้อ B Canadian เป็นชื่อสัญชาตินั่นเองค่ะ และต่อไปเป็น Quiz Time นะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดปากกาดินสอให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ ทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะ การทำคำถามของครูนะคะ ง่ายมากเลย ครูจะมีคำถามให้และครูจะมีเวลาให้ข้อละ 10 วินาที นักเรียนเลือกข้อใดนะคะ นักเรียนก็เขียนลงนะคะ แล้วพอผ่านไปทีละข้อนะคะ ครูก็จะมีเฉลยให้เลยนะคะ แล้วนักเรียนมาดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วนักเรียนได้กี่คะแนนกัน I think you all are ready now, so let's go. Number 1. Look at the picture and choose the answer with the country and nationality. Number 2. Look at the picture and complete the conversation. Number 3. Look at the picture and complete the conversation. Number 4. Look at the picture and complete the conversation.
Number 5 to number 6. Look at the picture and complete the sentences. What's the result? เป็นยังไงบ้างคะ ทั้ง 6 ข้อนักเรียนทำถูกทั้งหมดกี่ข้อกัน ถ้านักเรียนไม่ทันตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถกลับมาดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ หรือนักเรียนสามารถ contact ครูโดยตรงนะคะ มีข้อสงสัยอะไรถามได้เลยนะคะ สุดท้ายกิจกรรมดีๆ มีคะแนนเก็บนะคะ ให้นักเรียนเข้าไป duet ครูนะคะ ที่ TikTok @teachermalyn นะคะ เป็นการถามตอบเกี่ยวกับ countries and nationalities นะคะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
You sing it, hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight.